สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เราเรียนหน่วย อาหารดีมีประโยชน์ นะคะ วันนี้เราก็จะทำข้าวจี่ทอดค่ะ ก็คือข้าวเหนียวนี้ได้ได้ได้มาจากยายสมพอ ยายสมพอ ยายของแบมแบมมานี่แล้ว เนี่ยยายสมพอยายของแบมแบมนะคะคนนี้นั่งลงค่ะยายสมพอนึ่งข้าวเหนียวมานะคะอ่ะโอเคเข้าไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืช นะคะน้ำมันพืชผู้ปกครองหลายคนเลยที่เอามาให้ความร่วมมือดีมากนะคะ อันนี้น้ำปลาของครูพัดศรีอยู่ในห้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะข้าวจี่ทอดเราก็จะมีส่วนผสมของอะไรคะ ค่ะใช่ค่ะไข่ได้ความร่วมมือจากนักเรียนทั้งห้องเลยผู้ปกครองห้องอนุบาลสองทับสองน่ารักมาก นะคะ ให้ความร่วมมือดี นอกจากไข่แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะน้ำตาล กล้วย ฟักทอง อะไรอีกกะทิค่ะ ผู้ปกครองทุกคนให้ความร่วมมือดีเอาปรบมือให้ผู้ปกครองของเราหน่อยค่ะ น่ารักมากค่ะ อ้าว ปลาใหญ่ ปลากลาง ปลาเล็ก ปลากระป๋อง ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย อ้าวท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ ขอเอ๋ยขอไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ปูไข่ปลา
ไข่ปูไข่ปลา
ล้วนมีประโยชน์ เป็นโภชนา พวกเรานำมา เป็นอาหารเอ๋ย ขอเอ๋ยขอไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่ ไข่ปูไข่ปลา ล้วนมีประโยชน์ เป็นโภชนา พวกเรานำมา เป็นอาหารเอ่ย อ้าววันนี้นะคะ คุณครูจะพาทำ ข้าวจี่ทอดก่อนอื่นเราทำแบบนี้ก่อนนะคะ ล้างมือหรือยัง ล้างค่ะปั้นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูให้ปั้นคนละปั้นอ่ะคนละอันหนึ่งปั้นคนละอันก็พอเอาสองเป็นแบนๆอ่ะ สาม อ่ะปั้นไม่ต้องมาไม่ต้องมาถอยไปอ่อนครูจะให้ทำ ครูจะให้ทำค่ะอ่ะทำค่ะบี้แบบนี้กลมๆเห็นไหมนี่เห็นไหมคะเด็กๆดูค่ะเด็กๆดู ทำสิคะเห็นไหม อ่ะทำลูกเนี่ยอ่ะเนี่ยทำ
ทำเหรอ
อืมทำเนี่ยเนี่ย อืมอืมอืม อืม นะ เอาไปนั่งปั้นข้างในไปปั้นข้างในไปนั่งไปนั่งปั้นไป ไปนั่งที่ตัวเองข้างหลังก็ได้ลูกไป อ้าวต่อไปค่ะณดลมาณดลมา ปื้มมา อ่า มานี่ลูก ได้ทุกคนค่ะทุกคนมานี่ทางนี้ลูกมาทางนี้มานี่มานี่ มานี่ ขยับมา อ่ะคุณครูจะให้เด็กๆปั้นเป็นรูปกลมๆนะคะอ่ะ สวัสดีครับก่อนอืมไป ไม่ไม่เอาอย่าให้สกปรกนะอย่าเล่นอย่างอื่นนะลูก เราจะต้องกินนะลูกนะ ไม่ต้องไปจับดินน้ำมันนะลูกนะเอานี่ลูกอ่ะโดนเอาปั้นลูกปั้นปั้น ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ อืมสวัสดีครับก่อนอ่ะทำสิปื้มปื้มทำแบบนี้ลูกทำแบบนี้เนี่ยเห็นไหมบีบี้เด็กๆบีบี้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ
นี้เหรอคะ
ทำได้ใช่ไหมใช่ค่ะทำทำ บี้บี้เนี่ยแบบนี้นะคะ อ่ะเข้าไปทำในห้องนะเขาทำข้างในไปไป เพียงขวัญมา เพียงขวัญมาลูกมา ปลายมาแบมแบมมาลูกมามามานั่งตรงนี้ มาลูกมานั่งลง อ่ะ ทำเป็นก้อนเล็กๆขยับมาลูกขยับมาเพียงขวัญขยับมา ขยับมา ถอยไปก่อนลูกถอยไป อ่ะมาตินไปนั่งข้างหลังไปแนวตินไปนั่งข้างหลัง อ่ะขยับมาลูกทำมาอ่ะปั้นเล็กๆแบบนี้อ่ะอ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะ เพียงขวัญลูกเพียงขวัญขยับมา มานี่ลูกเพียงขวัญนั่งนี่ก่อนลูกปั้นอยู่นี่ก่อน อืมอืมปั้นแบนๆแบบนี้ลูกใครเสร็จแล้วเอามามามาให้มาใส่จานนะลูกนะอ่ะเอาลูกอ่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
แล้ว
อ่ะไหน โอเค อ่าแบบนี้ลูกแบนๆแบบนี้ อ่ะไปเข้าปั้นข้างในนะลูกไปปั้นข้างในไปอ้าววาวาลูกมาวาวามา วาวามานาทีค่ะนาที แล้วก็จูเนียร์ค่ะ สวัสดีครับก่อน อ่ะปั้นปั้นปั้นนั่งปั้นตรงนี้เหรอลูกปั้นนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งปั้นก่อนอ่ะอ่ะปั้น ได้หรือยัง อ่ะว่าว่าค่ะสวัสดีค่ะก่อนอ่ะ ปั้นแบนๆค่ะอ่ะ อืมอันนี้ของน้องปลายใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังเอามาลูกมา มาค่ะ มามามา มามามาเอามาของมา มานี่
หัวใจอะไรมันต้องมีตรงนี้ด้วย คุณครูเพื่อนทำหัวใจ
อ่าเข้าไปค่ะเข้าไปเสร็จแล้วเข้าไปลูกเออเก่งมากเข้าไปค่ะ อืม ต่อไป ใครยังไม่ออกมา อ่ะลาเต้ค่ะลาเต้ค่ะไอเดียไปเปอร์ค่ะ อ่ะขยับมาขยับมา อันอันเหรอคะ อืมก่อนอ่ะครับก่อน เอา เอามาส่งเอาปั้นตรงนี้เหรอลูกนั่งปั้นเอานั่งปั้นอ่ะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
จ้าไปไปปั้นปั้นลูกปั้นปั้นแบบนี้ แบบนี้ อืม สวัสดีครับก่อน ปั้นเลยค่ะเอากระโยกขึ้นหน่อยกระโยกขึ้นเห็นกล้องเห็นไหมกล้องไหมเอากระโยกขึ้นปั้นเลยลูกปั้นเลย วาวามาทางนี้ลูกวาวามาขยับมานี้หมุนมาทางนี้ลูก นี่ของนี่มานี่ อันนี้อันนี้ของวาวาใช่ไหมลูก <laughs> ปั้นกลมๆเราวันนี้เราจะทำอะไรคะ
เอากับ
ข้าวจี่ทอดค่ะข้าวจี่ทอดค่ะอ่าสวย ไหนเสร็จหรือยังไหนใครยังไม่ได้ปั้นเลย มาเสร็จแล้วครับไปเข้าไปครับ อะไรคะ อ่า ตุนมาตุนมาตุนมานี่ มา ตุนมาเวียนมาทางนี้ตุน อ่าเด็กๆปั้นเองเด็กๆก็ต้อง เด็กๆก็ต้องกินเอง ปั้นหรือยังลูก มามาอ่ะสวัสดีครับก่อน กั้นอยู่นี่แหละ ไอเดียปั้นหรือยังครับมามานั่งลง สวัสดีครับก่อน ปั้น มามานี่ลูกมา ไปได้อ่ะมาตินมานั่งมาตินมาตินนั่งลง มาตินคันขยับมานี่ลูกกระโยกขึ้นกระโยกขึ้นนิดนึงเออกระโยกขึ้นอ่ะสวัสดีครับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยังไม่ปั้นลูกใครยังไม่ปั้นเดี๋ยว อ้าวมือ วางไว้บน ช่างน่ารัก อ่ะเสียงดังแล้วนะใครยังไม่ปั้นฝนมาลูกมาฝนมา ฝนมาฝนมาฝนมาค่ะ อ่ะฝนอ่ะฝนปั้นลูกปั้น ปั้นก็อ่าไหนเสร็จหรือยัง ปั้น <laughs> ปั้นแบบนี้เหรอตุน ตุนต้องปั้นแบบนี้ลูกปั้นแบบนี้ตุนทำใหม่สิลูกปั้นแบนๆลูกปั้นแบนๆมาตินเสร็จแล้วเหรอลูกนั่งลง อืม อืม อืมเสร็จหรือยังตุนเสร็จหรือยัง <laughs> ตุนตุนแอบกินเหรอลูก หิวข้าวเหรอตุนแบนๆตุนเห็นไหมทำแบนๆ
เขากินเหรอ
<laughs>
เขากินเฉย
ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็กินด้วย
เขากิน
เอามามามา มาของเต๋าโอ้ของน้องเต๋าแล้วลูกเต๋าขยโยกขึ้นมาอ่าเต๋าเต๋ามานี่ นี่ของเต๋านะลูกเนาะอืม อ่ะมามาเสร็จหรือยังมาฝนมานี่ลงมา มานี่ต้นน้ำ ครับ
ถอดด้วย
ทำไมถอดอีกแล้วนะลูก ใครยังไม่ปั้น เลตเตอร์มาเลตเตอร์มาลูกมาอ่ะเข้าไปได้ลูกเข้าไปได้ค่ะเลตเตอร์มาเลตเตอร์มานี่ อ้าว ไม่เอา อ่ะปั้นลูกปั้น ปั้นเลยไปตุนเข้าไปได้ครับ เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในพอแล้วเข้าไปเข้าไปในห้อง ไหนใครยังไม่ปั้นลูก ใครยังไม่ปั้น ปั้นทุก ปั้นแล้วต้นน้ำต้นน้ำมามาต้นน้ำมา มาเนี่ย ต้นน้ำมานี่ลูก อืม อ่าต้นน้ำปั้นลูก ปั้นเลย อ่า อ่ะอันอันมาค่ะ อ่ะเด็กๆฟังคุณครูก่อนอันอันมานั่งมานั่ง นั่งลงอันอัน อืม นะคะ การตีไข่นะคะเด็กๆดูนะคะ ตีไข่เราก็จะตีตรงขอบ ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมคะ ตีตรงนี้แล้วเราก็ดูค่ะดู นั่งตัวตรงนั่งกงเพื่อนไม่เห็นลูกอ่าเห็นไหมคะ เราก็จะ ตอกไข่แล้วก็ไข่ลงไปแบบนี้ทำได้นะคะแล้วก็ใส่ถังขยะอ่ะอันอันทำก่อนทำแล้ว ตีป๊อกๆใส่ตรงนี้ แรงๆกว่านี้ แรงกว่านี้ อ่ะเปิดไข่ออก อืม เอาไปไปล้างมือไป อ่ะมาลาเต้ค่ะ
หนูก็เหมือนกัน
อ่ะปอกไข่ค่ะตอกเลย ตอกแรงๆ เปิดเลย ตอกอีกค่ะ
ใกล้จะเริ่มเลย เราขอนั่ง นาเดียบ้านโอ้โหนาเดียอันนี้มากโห ไม่ใหญ่เลยอ่ะ นาเดียบ้าน
อ้าวคนไหนเงียบจะให้คนนั้นก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนาเดียค่ะนาเดีย มา ตอกไข่ค่ะ
นาเดีย
ตอกแรงๆ อ่ะน้องปลายค่ะ ตอกเลย โอ้ อ่ะโอเคค่ะโอ้น้องปลายเก่ง อ่าใส่ถังขยะ อ่ะเต๋าค่ะ ตอกไข่เลย
ทำยังไงพี่พี่ทำตรงนี้เลย
อืม อืม แรงแรง เอาแรงแรง
อารมณ์มันไม่ชินหรอก โอ๊ย
เอาจับจับจับเปิดเออโอเค อืม อืมเอาใส่ถังขยะ อ้าวณดลค่ะไปล้างมือค่ะ นั่งลงนะอย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไม่เอานั่งลงค่ะ อ่ะณดลค่ะ นั่งลงเบาเบา แรงแรงค่ะ
ไม่เบาเบา นั่งลงไม่เบาเบาโอ้ย
อืมโอเค ต่อไปแบมแบมค่ะ
แบมแบมเจ๊จอกจัง เส้นปลาปลาปลา
ตอกเลยค่ะ
เจ๊จอกพี่จอก
เก่งมากไปอ้าว มาปื้มมาต้นน้ำมาตอกเลย อ่ะเอาคนละฟองเอาคนละฟอง อ่ะ ตอก อืม อืมเอาใส่ถังขยะ อืมใส่ถังขยะไปล้างมือ อ้าวต่อไปมานาทีมา ตอกแล้วไม่ต้องมาลูกนาทีมาทางนี้ลูกนาทีมาทางนี้ นาทีเพียงขวัญเพียงขวัญตอกไข่ค่ะมาเร็ว มาทางนี้เพียงขวัญมาทางนี้ลูกขยับมาขยับมา ไม่ปิดไม่ปิดลูกไม่ปิดไม่ปิดมันร้อนค่ะเปิดประตูไว้ อ่ะตอกเลยค่ะตอกเลย ตอกแรงๆตอกแรงๆตอกก่อนตอกอ่ะเออตอกแรงกว่านั้นอีกเออโอเคเปิดใส่
แดง โอ้ บอกเลยโอ้
เออเอามาใส่ถังขยะ อืมเพียงขวัญทำได้ไหมลูกตอกแรงๆลูกตอกแรงๆขยับมานี่เพียงขวัญ
เกมดูตรงเกม
ไปนั่งลูกไปป้าปามตอกหรือยังคะ อ่ะตอกป้าปามมามาตอกเร็ว
เดี๋ยวบอก
อืม อ่ะใส่ถังขยะลูกไปล้างมือ
เออมาเต้นลูก
มาตินมาตินมามาตินมาอ่ะ มาตินมา มาตินมาตอกแล้วใครยังไม่ตอกมาไอเดียมา คนไหนตอกแล้วไปลูกคนไหนตอกแล้วไปอ่ะนั่งลงมาตินมา
ยังไม่ต่อ
อ่าเดี๋ยวให้ตอกค่ะอ่าตอกตอกแรงๆอ่าแบะออกเอามือออกแกะออกแกะออกค่ะ
โอ้โอ้นั่นแหละ
อ๋อเก่งมากอ่ะมาพอ อ่ะต่อไปมาลูกมามา
ค่ะ
มามาให้ตอกให้ตอกอ่ะตอกตอกไข่ อ่ะตอก
ย่างชอบใส่สีเธอตัง
เอามาใส่ถังขยะไปล้างมือ ตอกอีกนิดนึง
ตอนตอนเธอ
เลตเตอร์ เออตอกค่ะ
ออกเลย โอเคโอเค
อืม อ๋ออ่ะตอกค่ะตอกตอกเสร็จแล้วไปนะคะ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่ยัง
เอามือแกะออกเอามือแกะ
แกะออกเถอะโอ้โห ยืดจาก
โอเคไปลูกไปโอเค
ขยับกำลังมานะเดี๋ยว
มา อืมอืมอืมถอยมาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลูก อ่ะตอกตอกแรงๆตึ๊บ ตอกอีก อืมตอก อ่ะไปใส่ถังขยะไปล้างมือสิคะ
โอ้ยอย่าทำ ปื้ม
อืม นะตอกเลเตอร์มา เลเตอร์นั่งลงดีกว่าลูกนั่งลงนั่งลงนั่งเลเตอร์แล้วลงลงโอเค
ว้าวนี่มัน
อ่าใส่ถังขยะเออ มาลูกจูเนียร์ขยับมาทางนี้ลูกจูเนียร์ตอก
ด้วย
พอแล้วลูกพอแล้วมันเยอะแล้วเยอะแล้วไปเปอร์ตอกหรือยัง
ด้วย
อ้าว
ต่อ
ตอกแรงๆ อืมอ่าอย่าบังลูกอย่าบังอย่าบัง อ่าตอกค่ะ อืม <laughs> อ่ะแกะตรงนี้แล้วแกะ อืม
จีที่ยัง
<laughs> ออกหรือยังออกหรือยัง หนูก็เปิดตรงนี้ออกสิลูก
โอ้
นี่อ่ะ
ก็
พอแล้วลูกพอแล้วมันเยอะแล้วเอาไปเพิ่มมาอีกคนนึงไปเพิ่มมาอีกคนนึงพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเอาเอาวางเอาวางพอแล้วลูกเยอะก่อนทอดก่อนทอดก่อนเอาวางวะเอาวางไปไปนั่งที่ลูกไปนั่งที่เอาไปบันนี้ไป อ้าวพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วไปไปนั่งที่ค่ะไปนั่งที่นะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนตี ไปนั่งก่อน หนึ่ง มานั่งลูกมานั่งเร็ว พอแล้วค่ะพอแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่านั่งลงเบาเบาเบาไหมคะ นั่งลงค่ะนั่งลง ไปนั่งที่ก่อนไปนั่งที่ก่อนไปนั่งที่ก่อนอ่ะอันอันมาอันอันมานี่ อันอันมาทางนี้ อ่ะปื้มถอยไป อันอันมานั่งลง มาขยับมาอันอันมานั่งลง ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผงชูรสนะคะนิดนึงนะคะ อ่า ชืบแน่ ใส่อะไรอีกคะ
เสียอัน
น้ำปลาน้ำปลาค่ะน้ำปลาน้ำปลานิดนึง
ปลานิด
ชืบแน
นี่หรอ่น้ำปลานิดหนึ่ง
เยอะเหรอคะเนี่ยนั่นไงนั่นไงนะนี่เหรอน้ำปลานิดนึงเยอะเหรออ่าอ่าเวลาเอาตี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 
ตีไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำตีให้ดู
ตีด้วย ให้เราตีด้วย
มาทางนี้ถ้าจะตีมาทางนี้ มาอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปทางนี้อ้อมไปทางนี้อ่ะ อ่ะอาจารย์ตีก่อน ตีอย่าให้มันหกนะ
ลีโอ
อืม
ก็จะรู้ ถ้าจะรู้
อ้าว อ้าวพ่ออ้าวตัวนี้มาตีลูกมาตี อ้าวตีตี
นาเดียหมุนตี
ตี ตีแรงๆ
นาเดีย
อ้าวตอบอ้าวพอแล้วพอแล้วลูกมามานี่ ป้าอ้าวหนึ่งสองสามมามาเข้าห้อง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 ใครไม่เข้าห้องเนี่ยไม่ได้กินนะ อ่ะนั่งลงเบาเบาไปนั่งที่ตัวเองค่ะ ไปนั่งที่ตัวเอง อ้าวอุปกรณ์ของเรานะคะมีไข่ ไข่ซึ่งเด็กๆพากันช่วยกันตอกไข่นะคะแล้วก็เติมผงชูรสนิดนึงแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่ง ที่เราช่วยกันปั้นเหมือนกันอ้าวต่อไปนะคะ วันนี้คือกระทะไฟฟ้า เราก็เทน้ำมันลงไป เพื่อที่จะทอดอะไรคะ ทอดอะไรคะ อ้าวทอดไข่นั่นเองไม่ใช่นะคะ ทอดข้าวก่อนทอดข้าวก่อน อ้าว แย่ทอดข้าวก่อนเราก็ใช้ตะหลิวนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้อะไรคะ ตะหลิวใช้สำหรับผัดหรือว่าทอดนะคะ
เอาไว้ผัด
อ่าเอาไว้ผัดหรือว่าทอด อ้าว
ตา
น้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบน้ำมันก่อนร้อนหรือยัง โอ้น้ำมันยังไม่ร้อนเลย นะ ไม่ไม่ไม่เสียงดัง น้องปลาย ไม่น่ารักเลยนะสกิดามาริง สกิดามาริงกระดู Love you สกิดามาริงกระดิงกระดิงสกิดามาริงกระดู I love you สกิดามาริงกระดิงกระดิงสกิดามาริงกระดู I love you เอาเงียบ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  เงียบเงียบเดี๋ยวน้ำมันจะตกใจ กำลังตอนนี้เอาข้าวลงไปทอดแล้วนะคะไม่ไม่ต้องมาดูลูกไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาอันตราย
มันจะร้อนแขน มันจะร้อนแขน
อ้าวตอนนี้ทอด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 ข้าวก่อนนะเอาเด็กๆมายืนดูได้นิดนึง มายืนดูได้ห่างๆลูก
พี่ข้าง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 
ห้ามเดี๋ยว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 ไม่มาทางนี้ไม่มาทางนี้มาทางหน้าถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกค่ะถอยไปอีกนิดนึง
ขออีกหนึ่งวัน
อย่ามาอย่ามามาตินอย่ามา อ้าวเห็นหรือยัง อย่าเข้ามานะ น้ำมันกระเด็นใส่หน้านะ ถอยไปถอยนี่นี่อ่ะดูดู ยืนตรงนั้นแหละค่ะยืนตรงนั้นแหละอย่าโดน ถอยไปอย่าโดนพัดลมอย่าโดนพัดลมถอยไป
ไม่เหมือนอร่อยมากเลยอ่ะอร่อย อร่อยใช่ไหม เอาละ เอาละ ว้าว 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 ฟองฟองฟอง ไข่เจียวเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย กูครับน่าอร่อย ตัวใหญ่ดิ น่าอร่อยมากกูครับน่าอร่อย ครูครับน่าอร่อยน่าอร่อยอร่อยมากอร่อยนะครูครับอร่อยไหมอ่ะ
เฮ้ยอย่าตีกันถอยออกไปลูกถอยออกไปมามาข้างหน้านี่มาข้างหน้ามาข้างหน้าเร็ว
อร่อยมาก มากอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวคุณครูพัดศรีจะให้ทุกคนชิมค่ะ อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาไม่ดื้อจ้า หิวหรือยังหิวหรือยัง หิวแล้วนะนั่งลงก่อนค่ะ นั่งลง ไม่ค่ะข้าวจี่ทอด ข้างในจะเป็นข้าวนะลูกนะ ใช่นี่ไงข้าวนี่ไง ข้าวห่อข้าวจี่ทอดแล้วก็เอาไข่ห่อเห็นไหมคะ ไข่ห่อ
หอยใบหอยใบ
อ้าว
เอาแล้วอ่ะ
ไปไปนั่งได้แล้วลูกไปนั่งได้แล้วค่ะไปนั่ง เออน้องนาเดีย ลงไปเอาถาดมาอีกไปลูกสักสักสี่ห้าอันไปลูกไปเอาห้าอันเด้อถาดไปลูกเอาถาดแบบนี้เด้อ อ่ะนาเดียไปคนเดียวไม่ต้องไป นาเดียเป็นคนเดียวค่ะ อ่ะนาเดียมีประโยชน์ คือผักสด และเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นม ผลไม้นานา มีคุณค่า แก่ร่างกายของเรา วันนี้ เรามากิน ข้าวจี่ทอด อ้าวลองชิมดูซิอร่อยไหมอ่ะชิมได้เลยค่ะ อร่อยไหมคะ เอามือ เอามือเอามือบีเอาเลยลูกเอามือจับแกะเอาลูกบีเอามันเป็นข้าวเหนียวลูก อ้าวกินข้าวจี่ก่อนให้อร่อยอร่อย อร่อยไหมคะ กินเลยค่ะกินเลย อ้าวอ้าวสำหรับคลิปนี้ คลิปข้าวจี่ทอด หน่วยหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เจอกันเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย